แบบนี้นะคะ หรือว่าคนที่ว่างงานมาร่วมกันเป็นเจ้าของกิจการแฟรนไชส์ค่ะ ศูนย์ซ่อมบิ๊กไบค์อ่ะโครงการนี้จะน่าสนใจแค่ไหนไปฟังพี่ดอมเล่าค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโรงงานหลาย ๆ โรงงานก็ปิดตัวไป เราก็มีบุคลากรทางฝั่งวิศวกร ทางฝั่งช่างเนี่ยอยู่เยอะ เราก็เลยพยายามที่จะฟื้นธุรกิจแบบการซ่อมรถบิ๊กไบค์บิ๊กสกูตเตอร์ขึ้นมานะครับโดยมีมาตรฐาน ซึ่งคืออันเนี้ยเราก็กำลังทำรูปแบบของการดำเนินธุรกิจแบบใหม่นี้ก็คือแฟรนไชส์ service รถบิ๊กไบค์นะครับที่ชื่อว่า ดี โอ เอ็ม คือมันชื่อเรานี่แหละ แต่เราเราเรียกมันว่า Delight of Motorcyclist แล้วก็จะมีการอบรมมีการโปรโมทให้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการทำเว็บไซต์อะไรต่างๆ เพื่อชักชวนให้กลุ่มผู้ขับขี่บิ๊กไบค์หรือบิ๊กสกูตเตอร์เนี่ยก็เข้ามาที่ศูนย์ของของท่านได้
นี่แหละคุณผู้ชมคือเรียกได้ว่าเป็นการวางแผนชีวิตอะเนาะโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ก็ต้องเริ่มมองหาแล้วนะคะว่าถ้าเรายังอยากทำธุรกิจเนี้ยแล้วถ้ามันกระทบเอ๊ะเราจะต่อยอดหรือว่าจะเปลี่ยนแผนทำธุรกิจยังไงดี เพื่อที่จะให้มันอยู่รอดนั่นเองนะคะ แต่พูดถึงการขับบิ๊กไบค์มันก็คือตัวของพี่ดอมเลยอะคุณผู้ชม
อืม
อืม
เข้ากับบุคลิกของเขามากๆ เพราะว่าเป็นคนแมนแมนลุยลุยบู๊บู๊อยู่แล้วมันไปเหมาะกับเรื่องนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่เขาสวมบทบาทในแก้วลืมคอนค่ะคุณผู้ชมที่กำลังจะออกอากาศวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม เรื่องนี้เนี่ยแหละน้องกรีนอัษฎาพรเนี่ยนะคะ รับบทเป็นนางเอกนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พี่ดอมที่บู๊กรีนเองก็บู๊หนักมากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากบู๊แล้วก็รับบทเป็นสองตัวละครอีกด้วย ซึ่งพรุ่งนี้ค่ะน้องกรีนเนี่ยจะมาพูดคุยกันนะคะ ในรายการวันบันเทิงติดตามด้วยตอนเที่ยง สิบห้า นาที รวมไปถึงละครแก้วลืมคอนเนี่ยใครเห็นตัวอย่างแบบนี้ก็พูดตรงกันว่าน่าดูมากนะคะ เพราะฉะนั้นออกอากาศตอนแรกค่ะ พุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ บูกระหน่ำมากจริงๆ นี่ตัวอย่างไม่มีตอนไหนไม่บูเลยนะคะเนี่ย
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นติดตามให้ได้นะคะ พุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ สองทุ่มสิบห้า นาทีค่ะ นี่คือทั้งหมดของบันเทิงวันนี้ค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะอย่าเพิ่งไปครับเดียครับ
ค่ะ
วันนี้วันนี้ต้องให้เดียอยู่ก่อน
อ่ะได้ทำอะไรคะ
อยากอยากจะช่วยแนะนำบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณผู้ชมตอนนี้
ค่ะ
เป็นของใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ นั่นคือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้ว อยู่ในมือของผมแล้วตอนนี้นะฮะที่ต้องให้ลองเพราะว่ามีความพิเศษไง
ค่ะ
มีความพิเศษเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคของคนที่ชอบทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์การเป็นบล็อกเกอร์
อ่า ค่ะ
มันต้องใช้อุปกรณ์
ใช่มันต้องมีการถ่ายทำ
มันต้องมีการถ่ายทำแล้วแล้วคุณผู้ชมครับ ลองดูตัวนี้นะฮะ เป็นสมาร์ทโฟนที่กำลังไปที่พูดถึงอยู่มากที่สุดตอนนี้ก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ห้าจี นะฮะ เป็นสุดยอดกล้องสมาร์ทโฟน เหมาะสำหรับการถ่ายทำคอนเทนต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาพแล้วก็วิดีโอขนาดสูงอย่างมืออาชีพ มีเซ็นเซอร์กล้องใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน Galaxy แล้วนอกจากนี้ครับยังสามารถแต่งภาพโดยไม่เสียรายละเอียดนะฮะ บันทึกภาพเป็นแบบ RAW file สิบสอง บิต มาตรฐาน ดี เอส แอล อาร์ นะฮะ สามารถถ่ายวิดีโอระดับ เอช ดี อาร์ เท็น plus คือคมชัดทุกสภาพแสง
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ที่ช่วยให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นนะครับ ตัวเด่นๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมลองฟังตรงนี้นะ จุดเด่นคือ Director's View คือมุมมองผู้กำกับ
อืม
นะฮะให้เห็นมุมมองที่หลากหลายก่อนถ่ายจริง แล้วก็เป็นโหมด Vlogger View
ค่ะ
ถ่ายวิดีโอหน้ากับวิดีโอหลังได้พร้อมๆกัน มา สาม รุ่นด้วยกันนะฮะ นั่นก็คือรุ่น Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี อันนี้เป็นตัวท็อป รองลงมาคือ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ห้าจี และตัวสุดท้ายคือ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ห้าจี ตอนนี้พร้อมจองแล้วนะฮะ ผ่านผู้ให้บริการเครือข่ายด้วยราคาเริ่มต้นที่พิเศษสุดๆ เมื่อสมัครแพ็กเกจที่กำหนดนะครับ หรือว่าใครก็ตามอยากจะจองเครื่องเปล่าเนี่ยก็เชิญได้ที่ Samsung Experience Store หรือว่า samsung dot com นะฮะ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคมนี้เท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัมซุง ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะฮะ
อือหือ
แล้วก็รายละเอียดทุกสเปคเนี่ย เดี๋ยวจะส่งถึงโทรศัพท์ของคุณเลย
ค่ะ
แล้วโหมด Director's View ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ดูนะ
จะลองถ่ายเหรอคะ
จะลองถ่ายเลย
เอานางแบบไหมคะ
เอาอันนั้นนี่ที่ที่ต้องที่ต้องที่ต้องให้ดีให้เดียอยู่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ่ะได้ได้น้องต้องยืนตรงไหนคะ
เดี๋ยวดูมุมมองผู้กำกับอ่าขอยืนยืนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
โอเค เอาตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้
เดี๋ยวจะถ่ายมุมมองผู้กำกับให้คุณผู้ชมดูอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้าก่อนอื่น
ค่ะ
ๆ แล้วก็จะมีเห็นไหมมุมมองผู้กำกับ
อ
กดลงไปืปั๊บมันจะเป็นสองหน้าแบบนี้คุณเห็นไหมสองช่องแบบนี้นะ
ม
แล้วถ้าผมสมมุติให้คุณดู ผมจะถ่ายแบบนี้ เวลาผมถ่ายผมถ่ายแบบนี้ เห็นไหมนี่นี่นี่มันก็จะเห็นทั้งผมซึ่งเป็นบล็อกเกอร์
โอ้
ผมคือบล็อกเกอร์นะ แล้วนี่คือเดีย
ค่ะ
เดียคือสิ่งที่ผมจะถ่าย
เดียอยู่กล้องหน้าอ๋อเดียอยู่กล้องหลัง พี่จัดอยู่กล้องหน้าก็เห็น
เออใช่ถูกต้องพี่แจ๊คอยู่กล้องหน้าเห็นครับ แล้วมุมมองผู้กำกับเป็นแบบนี้ มุมมองผู้กำกับจะขึ้นมาจะมีให้เลือก สาม ขนาดของภาพสมมติวันนี้ผมบอกว่าเนี่ยฮะผมกำลังจะมารีวิวสินค้าที่เดียใส่อยู่ก็คือเสื้อผ้าของเดียเห็นไหมฮะ
ค่ะ
มุมมองผู้กำกับมันก็จะเป็นตัวเดีย นี่เห็นไหมทั้งตัว
อื
แล้ววันนี้อยากขอบคุณครับ
ม
ขอบคุณมากเลย ขอบคุณสำหรับคุณเดียนะครับที่ให้ให้เกียรติเรามา เป็นคนทดลองเสื้อผ้าที่จะใส่ ใครอยากซื้อส่งมาได้เลยครับ ราคา สามสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะฮะ
โอ้โห เริ่มต้นเป็นชื่อช่องเลย
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วยังมีมีมุมมองแบบกว้างสุด
ค่ะ
กว้างสุดอานี่
โอ้
กว้างสุดครับ วันนี้ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำคือสตูดิโอของช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ นี่เป็นยูทูบเบอร์ได้เลยนะคะเนี่ย
นี่ฮะ อันนี้ยูทูบเบอร์ได้เลย เปลี่ยนขนาดพงขนาดภาพทุกอย่างได้หมดเห็นไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
นี่คือมุมมองผู้กำกับ
เจ๋งมาก ค่ะ
มุมมองผู้กำกับซึ่งเป็นตัวที่เด่นที่สุดที่ผมถืออยู่นี่คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี
ค่ะ
เนี่ยครับเอาใคร
แจ๋วเลยอ่ะ
อยากได้เป็นเจ้าของเป็นแบบพวกแบบยูทูบเบอร์เป็นบล็อกเกอร์แบบนี้จัดการได้เลยตัวนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณเดียมากนะครับ
ขอบคุณพี่จัดขอบคุณพี่เผยค่ะ
ขอบคุณมากครับอ้าวขอบคุณเดียครับขอบคุณวันบันเทิงด้วยนะฮะช่วงหน้ากลับมาฮะเรื่องของทนายตั้มตอนนี้ไปถึงสกลนครแล้วจากที่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเอ๊ะทนายตั้มมาจากจังหวัดเสี่ยงคือสมุทรสาครคือเสี่ยงมากทนายตั้มจะต้องกักตัวหรือเปล่าเนี่ยนะครับทนายตั้มก็เตรียมที่จะตอบทุกประเด็นในช่วงเย็นนี้แหละฮะสักครู่กลับมาติดตามเรื่องนี้ครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
วงแขนดูกระจ่างใส ทำไมต้องทิ้งคราบ ใหม่ Resona Advanced Brightening Anti Stain ด้วยสารสกัดธรรมชาติจากเลมอน พร้อมวิตามินซีและ E มอบวงแขนดูกระจ่างใส ไม่ทิ้งคราบ ใส่ชุดไหนก็มั่นใจได้ เรโซนา
นานแค่ไหนก็ยังทน หลังคาเดครา รับประกันนาน ห้าสิบ ปี เมื่อฟังก์ชันกับแฟชั่นอยู่ด้วยกันอย่างลงตัว สวยครบเซตตราเพชรทั้งหลัง สามีของฉันดูแลทุกคนด้วยความรัก เมื่อมีอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นิโรเบียน มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง นิโรเบียน โปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
พบการเปลี่ยนแปลงของบรีสสูตรใหม่ ช่วยขจัดคราบหนักได้เหนือกว่า และเป็นมิตรต่อโลก บรีสสูตรใหม่พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก
จอดตรงไหนดีอะ
นี่ไง แคบนะ ไหวปะ
สบาย
โห smart อะ
New เอ็ม จี แซด เอส Smart Up เอส ยู วี ที่เหมาะกับชีวิต smart ของทุกคน
ความร้อนทำให้หนังศีรษะแห้ง และก่อให้เกิดรังแค ดับร้อนด้วย Clear Ice Cool Menthol ระเบิดความเย็นสุดขั้ว พร้อมช่วยเติมความชุ่มชื่น ให้ผมสวยไร้รังแค ใหม่ Clear Clean and Mild ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อย่างอ่อนโยน
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ว้าวหุ่นเลิศแต่หน้า ผิวคุณสูญเสียคอลลาเจนทำให้เกิดริ้วรอย ใหม่พอเซรั่มผสานไฮยาลูรอนคอลลาเจน ห้าสิบ เท่า ผิวดูตึง ดูเด้ง ดูกระชับ
อัลบั้มแรกเลยนะ
โห ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ใหม่พอไฮยาลูรอนคอลลาเจน
เวลาคนบอกว่าเราควรทำตัวให้สมวัย แม่เลือกที่จะยิ้ม
พอมีใครถามพิการแล้วจะทำประโยชน์อะไรได้ แต่เราก็ยังยิ้ม
หลายคนคอมเมนต์ว่าเราเป็นแม่พิมพ์ที่ดีไม่ได้หรอก เราเลือกที่จะยิ้มต่อ เพราะถ้าเรายังยิ้มได้ แม้ต้องเจออคติ
หรือความท้าทายในชีวิต
เราก็เข้มแข็งพอที่จะไปต่อและทำสิ่งที่เชื่อได้
ไปออดิชั่นบทใหม่กัน
แต่ผมฉันสั้นน่ะ มันไม่เข้ากับบทเลย
ลองซันซิลดูสิ เพราะไบโอตินคอมเพล็กซ์ที่เพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่า ช่วยบำรุงผมยาวให้หนา ดูสุขภาพดี ตัวจริงเรื่องผมยาว สวยเร็วติด speed แพ็คคู่สุดคุ้ม แชมพูและครีมนวดมีจำหน่ายแล้ววันนี้
ไม่ว่าหน้าไหน ๆ ก็มีบางจุดที่ยังโกนไม่เกลี้ยง แต่ด้วยนวัตกรรม ทรี ดี Ball ของ Gillette Mark ทรี Turbo ช่วยโค้งรับทุกมุมหน้าโกนได้หมดจดกว่า ไม่ว่าหน้าไหนก็เนียบ ใหม่ Gillette Mark ทรี Turbo
ไม่ว่าผิวสีไหนก็สวยได้ ด้วยสบู่ Project Thai Therapy ผสานสารสกัดจากธรรมชาติ ให้ผิวดูสุขภาพดีกระจ่างใสได้ทุกเฉดสี Project Thai Therapy
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ สะอาดขาวสว่างสดใส หอมนาน หอมเจิดจ้ามั่นใจ ใหม่โอโมพลัสสูตรน้ำ
คุณเชื่อไหมว่าเนสกาแฟซองเนี้ยจะทำให้เรามีอนาคตร่วมกัน
มันจะเป็นไปได้ยังไง
เพราะคุณมีหนึ่งซอง
และผมมีอีกสี่ซอง
แค่มีเนสกาแฟ Blend and Brew ห้าซอง ก็ได้ลุ้นอภิมหาโชค สาม รางวัลใหญ่ แก้วทองคำ รถยนต์ หรือบ้านลุ้นสร้อยคอทองคำทุกสัปดาห์ ทองคำแท่งทุกเดือน เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร แปะลงบนซองเปล่าเนสกาแฟ ห้า ซอง ส่งมาตามที่อยู่นี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไม่ทันแล้ว ถึงไม่ได้สระผมก็หมดห่วงกับเรื่องดราม่า Rejoice Rich สูตรผมนุ่มลื่น ผมนุ่มสลวยแม้วันที่ไม่ได้สระพร้อมกลิ่นหอมยาวนาน Rejoice ผมสวยสยบจบดราม่า
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณอาจจะคุ้นเคยกับปลาแมคเคอเรลเนื้อแน่นจากสามแม่ครัว แต่คราวนี้เราอยากให้คุณลอง ปลาซาดีนเนื้อนุ่ม ในซอสมะเขือเทศรสชาติกลมกล่อม ลองเลยปลาซาดีนทั้งสองแบบจากสามแม่ครัว
มีบางอย่างที่ซักทุกวันไม่ได้ ใหม่ Ambi Pur สเปรย์ขจัดกลิ่นบนผ้า Ambi Pur จะตรงเข้าช่วยขจัดกลิ่นเหม็นบนผ้า ให้เหลือแต่กลิ่นหอมสดชื่นจากดาวนี่ ใหม่ Ambi Pur สเปรย์ขจัดกลิ่นบนผ้า
ใหม่ Dove Botanical Selection Shampoo สัมผัสคุณค่าจากสารสกัดธรรมชาติและ Botanical Oil หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกของ Dove เนื้อแชมพูใส ผสานสารสกัดกลีบกุหลาบ มอบการบำรุงอย่างล้ำลึกให้ผมนุ่มพลิ้วเบาสบายเหมือนกลีบดอกไม้ ใหม่ Dove Botanical Selection Shampoo
หาสมุนไพรเหล่านี้มาปรุงยาเพื่อบรรเทาอาการไอให้คนรักของเจ้า เอ้ย
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ขอแนะนำสูตรผสมมะขามป้อมบรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ
บอกแล้วไงไออาปาเช่
คืนนี้ห้ามพลาดเมื่อตรีพาก้องภพกลับมาหาแม่
ผมอยากให้แม่ได้พ้อกับคนคนหนึ่งครับ
แม่จะจำลูกของตัวเองได้ไหม
ฉันจะทำให้มันลากเป็นหน้ากอง
สุดรักแซ่บอีหลีคืนนี้หนึ่งทุ่มตรง
ผมชื่อสมบัติไม่มีฟันหรือว่าคนเขาเรียกว่าปู่แบบรูปร่างรอละรอจะนะ
ใครเขาบอกมา
ชมตัวเอง
ยาแก้ไอตราอาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
แอทแทค ทรี ดี Virus Killer ผงซักฟอกช่วยฆ่าเชื้อไวรัส คุณภาพที่ไม่เคยเปลี่ยนสามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
ช่วงนี้พาท่านผู้ชมไปที่เนเธอร์แลนด์หน่อยนะคะ คนออกมาประท้วงค่ะ ไม่พอใจเคอร์ฟิวเรื่องของโควิด สิบเก้า ไง รัฐบาลเขาก็เลยมีเคอร์ฟิวสามทุ่มถึงตีสี่ครึ่งนะคะ ซึ่งเขามองว่าบรรยากาศเนี่ยมันอึดอัดจนเกินไป ก็เลยทำให้มีคนออกมาประท้วง โดนจับไปแล้วเนี่ยเป็นร้อยคนเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนเคอร์ฟิว